เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับเติ๊กกี้อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับมาทำการลบโปรแกรม Microsoft Office นะครับออกจากคอมพิวเตอร์ของเรานะครับเพราะว่าบางท่านนะครับที่จะไปทำการติดตั้งโปรแกรม Microsoft Office นะครับที่ผมได้ทำการ สอนเพื่อนทำการติดตั้งไปนะครับ บางตัวนะครับเราจำเป็นจะต้องไปทำการลบออกก่อนนะครับในทางที่ดีนะครับ เรามาดูวิธีการที่เราจะทำการลบ Microsoft Office ออกจากคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ก็ไม่ยากนะครับให้เราไปที่ Control Panel นะครับ หากบางท่านนะครับที่ไม่มี Control Panel ที่หน้าจอนะครับให้เรากดที่Start Menu นะครับ เสร็จแล้วให้เราพิมพ์ที่แป้นพิมพ์นะครับ CON นะครับ ก็ให้เราเลือกมาที่ Control Panel ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เปลี่ยนรูปแบบการมองนะครับให้เป็น ประเภทนะครับแบ่งเป็นประเภทนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ให้เรามาเลือกที่Uninstall โปรแกรมนะครับ เราก็มาเลือกที่Microsoft Office ของเรานะครับ บางท่านใช้ Microsoft Office นะครับบางท่านใช้ Microsoft 365 นะครับ วิธีการลบนะครับทำเหมือนกันเลยนะครับก็เพียงแค่กดที่โปรแกรมนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดที่ uninstall ได้เลยนะครับ ในการลบโปรแกรมนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นโปรแกรมที่ผม พาเพื่อนๆลบในวันนี้นะครับมันอาจจะเป็นโปรแกรมอื่นก็ได้นะครับอย่างเช่นพวกโปรแกรมMicrosoft Teams นะครับ Google Chrome นะครับใช้หลักการเดียวกันเลยนะครับกดที่โปรแกรมเสร็จแล้วเราก็กดที่ uninstall นะครับ กด yes นะครับ เพียงเท่านี้นะครับการ ลบโปรแกรมนะครับออกจากคอมพิวเตอร์เรานะครับก็เป็นขั้นตอนที่ไม่ยากนะครับเพื่อนๆก็สามารถทำการแก้ไขได้เองเลยนะครับสำหรับโปรแกรมบางโปรแกรมนะครับที่เราไม่สามารถทำการเปิดได้นะครับเราก็ทำการลบออกนะครับ เมื่อลบออกไปแล้วนะครับอย่าเพิ่งทำการติดตั้งนะครับให้ทำการ Restart คอมขึ้นมาใหม่1ครั้งนะครับเพื่อให้คอมพิวเตอร์นะครับลบค่าในส่วนของพวก cache ต่างๆนะครับออกจากระบบให้เรียบร้อยก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็เปิดขึ้นเป็นระบบใหม่ขึ้นมานะครับ หลังจากที่เราทำการลบโปรแกรมไปแล้วนะครับก็ให้เรานั้นนะครับทำการ restart นะครับตามที่ผมบอกไว้นะครับ ตรงนี้นะครับโปรแกรม Microsoft Office ก็หายไปแล้วนะครับ อย่างเช่นถ้าผมอยากลบอีกหนึ่งโปรแกรมนะครับผมก็จะสมมติว่า อยากลบตัวนี้นะครับ Microsoft Teams นะครับ ทำหลักการเดียวกันเลยนะครับก็กดเพียงแค่ uninstall นะครับ บางโปรแกรมไม่จำเป็นจะต้องกดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพียงแค่กด uninstall ก็หายไปแล้วนะครับ ก็ตามที่บอกมานะครับ ก็ให้เรานั้นนะครับทำการ restart คอมนะครับ1ครั้งนะครับ เพื่อให้คอมพิวเตอร์ลบ cache ที่เราใช้งานอยู่นะครับ อันนี้นะครับเป็นเทคนิคเล็กๆนะครับสำหรับการที่เราจะทำการลบโปรแกรมและไปทำการติดตั้งใหม่นะครับ เพราะว่าเพื่อนๆบางท่านนะครับ ที่ผมไปดูคอมเมนต์นะครับ ลบโปรแกรมแล้วนะครับ ไม่สามารถทำการติดตั้งลงไปซ้ำได้นั่นเองนะครับ เพราะว่ามันจำในส่วนของพวก cache การตั้งค่าอะไรต่างๆอยู่นะครับ ทางที่ดีนะครับ ลบออกปุ๊บ restart คอมนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนก็จะสามารถทำการติดตั้งโปรแกรมใหม่ได้แล้วนะครับ หากคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับ ก็ฝากกดถูกใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปสาระดีๆกับคอมพิวเตอร์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเติ๊กกี้ก็ขอลาเพื่อนเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ